สวัสดีค่ะ มาเบิ่งผลงานค่ะพี่น้อง กำลังสิกลับแล้ว อันนี้ก็คุตาตันเนาะค่ะ อุ้ย ได้เต็มกะคุถังสีเลยพี่น้อง หลายคัก พี่ เดี๋ยวไปเบิ่งผลงานของเอ็มกับของยายลำก่อนเนาะค่ะ พอดีเมื่อกี้ขึ้นมากินน้ำอยู่รถ นี่ค่ะ กำลังสิกลับแล้ว ตะเว็น นี่ อันตะเว็นใกล้สิลับภูแล้ว ทางนี้ ฝั่งทางนี้บ่มีภูเนาะ คือตอนนี้ก็ประมาณเกือบจะ 5 โมงแลงแล้วค่ะ ตะเว็นทันได้ตกทางนี้ ล้างตนล้างโตก่อน ทางนี้อาจสิย้อนแสงจักหน่อย นี่เด้ผลงานของเฮาแม่
โอ้ย หนัก
<laughs> ของเอ็มกับของยายลำคนละกะละมังพี่น้อง หลายหลาย หอยหลายคักเด้อ
มีตัวอย่างหอย
นี่ อันนี้กะละมังของเอ็มเนี่ยค่ะ มีหอยจูบ หอยขมนี่แหละค่ะ
เอ้ย หนัก
ตัวใหญ่คัก แล้วก็หอยเล็บม้า หอยเอียงก่อ นี่ของแม่ไหม โอ้ย แม่ไหมก็ได้หลาย ฝุ่นรถเฮาจอดอยู่ฝุ่นเนาะค่ะ นี่ละ พาพี่น้องมาเบิ่งผลงาน ก่อนกลับ หอยสบนกบ่แม่ เพิ่นเอิ้น หอยปากนกเนาะ นี่ ปาดเล็บมือเหลืองดำเบิดเลย แช่น้ำ หอยเล็บม้า อันนี้ค่ะ หอยกิบกี้ เบิ่ง เอ็มสิให้เบิ่งว่ามันมีหอยจักชนิดในนี่ อันนี้คนละชนิด ปาด หอยจูบคือใหญ่คักแท้ เนี่ยพี่น้อง อยู่นี่ โอ้ย มือจับบ่ถนัด เดี๋ยวเด้อ อยู่นี่นี่ ห้าชนิดบ่แม่นี่ ห้าชนิดเนาะ
เออ เออ
นี่เนาะ
เออ
ต่างกันเด้พี่น้อง
กี่คนละอย่าง
นี่ค่ะ ห้าชนิดหอย เบิ่งหอยขมอันบักใหญ่
นี่
มีแต่โตใหญ่ๆ โอ้ นี่อีก หกชนิดเนี่ยค่ะ นี่คือหอยที่มันขึ้นอยู่ตามธรรมชาติหม่องนี้เนาะค่ะ ท้ายเขื่อนอุบลรัตน์พี่น้อง อันทางบ้านหมู่เอ็มเพิ่นก็สิเอิ้นห้วยเซินล่ะเนาะแม่เนาะ แต่ว่ามันเป็นเชื่อมต่อกับ
หางเขื่อน
เขื่อนอุบลรัตน์ มันสิอยู่ทางหางเขื่อนเนาะค่ะ ท่านี่สิเป็นท่าทางบ้านกอกเด้อพี่น้อง นี่หมู่บ้านกอกสิอยู่ทางนี้เนาะค่ะ เพิ่นก็สิเอิ้นว่าอันท่าเรือบ้านกอกเนาะแม่ เพีย โอ้ย หลายคัก นี่สิเอาไปฝากไปต้อนพ่อปู่แม่ย่าอยู่ทางจังหวัดร้อยเอ็ดเนาะค่ะ มื้ออื่นสิพากันเดินทางไปอำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ดเนาะค่ะ ก็บ่รู้ว่าสิเอาไปจั่งใด มันจั่งสิบ่เน่าหึ แม่ เอาใส่ถังน้ำแข็งไปบ่
แม่น
เพราะว่า
ห้องพื้นจักหน่อย
เฮาเดินทางนี่คือมันร้อน อากาศมันร้อนเนาะค่ะ นี่เด้ บ่าวแจ็ค
เอาน้ำแข็ง
บ่าวแจ็คสิลงมาอันยกกะละมังบักหอยเนาะค่ะ เอาเดี๋ยวสิไปเบิ่งก่อน สิเอาไปล้างอีกเทื่อนึง เอาไปคัดแยกอยู่บ้านเนาะค่ะ แล้วก็มื้ออื่นเช้าก็สิได้ออกเดินทางแต่เช้าเนาะพี่น้อง นี่ล่ะ มื้อนี้ก็เลยมาสรุปผลงานให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะค่ะ ตอนที่ถ่ายคลิปอยู่ <laughs> ทีแรกลงคลิปไปแล้วคลิปหนึ่งช่วงเที่ยงๆ เนาะค่ะ ช่วงยามมื้อเว็นเนาะ อันแบตเอ็มเบิด บัดนี้ก็เลยได้มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อนึงตอนขึ้นน้ำพอดี ตอนสรุปผลงานเนาะ ยายลำงมหอยเก่งๆ พี่น้อง
เต็มพุ่น
นี่ อันนี้ท่าเรือ มีแต่เรือเลย เป็นท่าเรือที่จะมีแพยกสะดุ้ง มีที่เพิ่นหากินทางน้ำนี่ล่ะพี่น้อง วิถีชีวิตของหมู่บ้านที่เพิ่นอยู่ใกล้ๆ แหล่งน้ำ ใกล้ๆ เขื่อนเนาะค่ะ นี่เพิ่นก็สิมีแพ มีเรือ มีหยังไว้จั่งซี้เนาะค่ะ เอาไว้หาอยู่หากินเนาะ
นกกัดไป
มึง วิวงามๆ อันนี้ช่วงตะเว็นกำลังสิตกเนาะค่ะ ช่วงแลงๆ หมู่เพิ่นก็กลับแล้ว หลายๆ คนเพิ่นก็กลับไปแล้ว ก็เหลือแต่สองเจ้า เหลือหมู่เฮา แล้วก็อีกรถคันหนึ่งเนาะค่ะ เพิ่นมาแต่ทางบ้าน อิหยังก็แม่
อิหยังบุ
<laughs> ปะ นี่ล่ะพี่น้อง ให้เบิ่งผลงาน ให้สรุปผลงานเนาะค่ะ สิพากันกลับแล้วเนาะ จั่งใดคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้เด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะ คลิปนี้สั้นๆ ส่ำนี้ล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ